เมรีคัมภีร์ยอมรับโง่พร้อมตอบกลับประโยคเด็ดหลังถูกติงเรื่องแฟนเก่า ก่อนหน้านี้ทำเอาชาวโซเชียลตกใจอยู่ไม่น้อยเมื่อ เมรีคัมภีร์ ลูกสาวของนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังอย่าง ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ได้ออกมาประกาศตั้งครรภ์ สิบสาม สัปดาห์ หรือประมาณ สาม เดือน ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอพร้อมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ขอเดินหน้าเลี้ยงดูลูกน้อยโดยที่ไม่ต้องมีพ่อ เพราะมองว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพื่อลูกในท้อง พร้อมซัดแรงถึงอดีตคนรักว่าไม่อยากให้ลูกโตมาในครอบครัว ที่พ่อคิดจะทำร้ายแม่เมื่อไหร่ก็ได้ โดยเมรีได้เผยว่าในช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนที่จะเลิกกับแฟนเก่า ทั้งคู่ก็ได้คุยกันตลอดว่าประจำเดือนไม่มาแต่ก็ไม่ได้ไปตรวจปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพราะคิดว่าหากท้องจริงๆก็ช่วยกันเลี้ยงและไม่ได้คิดว่าจะเลิกกัน แต่เมื่อทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางเธอจึงได้ไปตรวจผลออกมาคือตั้งครรภ์แต่ยังไม่ได้อัลตราซาวด์ เธอจึงไปบอกอีกฝ่ายชวนให้ไปอัลตราซาวด์ด้วยกัน แต่สุดท้ายเธอก็ได้ไปคนเดียว เมื่อผลอัลตราซาวด์ออกมาอีกฝ่ายก็บล็อกและหนีหายไป งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของแฟนเก่า เมรีอย่างกระหน่ำ ล่าสุดเมรีได้แคปข้อความจากชาวเน็ตคนหนึ่งที่ได้วิพากษ์วิจารณ์ถึงนิสัยของฝ่ายชาย นำมาโพสต์ในสตอรี่ไอจีส่วนตัวโดยชาวเน็ตรายนั้นได้คอมเมนต์ว่าทุกคนรู้ว่าผอชอคือ red flag ตั้งแต่นางมีลูกคนแรกแล้วทำไมมีแต่แฟนใหม่ที่ไม่รู้ ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบกลับไปว่า เพราะตอนคบกันมันดีมากจนเราเชื่อและเข้าใจผิดว่าปัจจุบันเขาคงโตขึ้นและดีขึ้นแล้วถ้าได้รักใครสักคนจริงๆคุณจะเข้าใจค่ะ พร้อมเขียนข้อความเพิ่มเติมว่าเมเห็นคอมเมนต์แนวนี้เยอะเมขอตอบตรงนี้ไว้เลยแล้วกันเมโง่ค่ะ ความรักทำให้เมตาบอดจนมองไม่เห็นความจริง